สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Owl Wanderer กับแอนครั้งนะครับและเรากำลังกลับกันมาอยู่ในช่วงไหนดูดีนะครับผมไหนดูดีคลิปนี้ก็กลับมา reaction กันอีกครั้งนะครับผมกับเพลงฟัง T-Pop นั่นเองนะครับผมกับผลงานของน้องคนนี้เลยน้อง Billkin นั่นเองนะครับผมก็ น้อง Billkin ได้ปล่อยที่ออกมาเป็น เอ็ม วี เพลงใหม่ออกมาแล้วอีกหนึ่งเพลงนะครับผมก็เลยถือโอกาส หยิบมาทำ reaction กันในคลิปนี้นะครับผมหลังจากล่าสุดที่อ่านได้ reaction ไปของน้อง Billkin น่าจะเป็นของเพลงที่แล้วเนอะ Daily Magic นะครับผมมากับเพลงนี้น่าจะคนละ mood กับเพลงที่แล้วนะครับผมกับเพลงที่ไม่ชื่อว่าก้าวก่ายนะครับผมน่าจะมาใน way เพลงช้าเพลงเศร้าแหละเนอะอันนี้เดาจากชื่อแล้วก็ คิดว่าน่าจะน่าจะต่างจากเพลงที่แล้วที่มาแบบ mood สดใสสดใสน่ารักน่ารักนะครับผมแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่ายังไม่ได้ฟัง เพลงใดๆมาก่อนเลยเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ดู teaser ด้วยสำหรับเพลงนี้นะครับผมก็ ต้องบอกว่าแบบ อ่า การได้ยินสำหรับเพลงนี้มาเป็นศูนย์เลยเพราะว่ายังไม่ได้เคยฟังอะไรมาใดๆทั้งสิ้นที่บอกว่าเป็นเพลงช้าแล้วก็น่าจะเป็นเพลงเศร้าอันนี้คือเดานะ <laughs> ปรากฏว่าเปิดมาเพลงเร็วจ้าอันนี้ก็ไม่รู้แต่แต่คิดว่าดูจาก mood and tone นะปกคลิปดูชื่อเพลงอะไรก็น่าจะเป็นใน way เพลงช้าและเพลงเศร้าประมาณนั้นมากกว่านะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูกันแล้วก็ไปดูซิว่าอ่านจะเดาถูกไหมนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เพลงนี้กันนะครับผมตัว เอ็ม วี จริงๆปล่อยออกมาแล้วหนึ่งวันนะครับผมนับณวันที่อ่านอัดคลิปอยู่นี่นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าก่อนจะไปดู เอ็ม วี กันยังไงฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้อ่านด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เพลงก้าวก่ายของน้อง Billkin กันเลยนะครับผมไปดูกันเลย อะไรนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดู เอ็ม วี เพลงก้าวก่ายของน้อง Billkin กันเลยนะครับผมไปเริ่มดูกันเลยนะครับ
ส่วนที่ยากที่สุดของการเลิกกันไม่ใช่การบอกเลิก
อ่ะเปิดมาก็เพลงเศร้า นะครับ
แต่เป็น การออกมาจากชีวิตของเขาให้ได้ ออกมาแล้วก็จบไปแล้วได้ไม่ได้อยากจะสงสัยเธอเป็นยังไงไม่มีสิทธิ์
ก็ไม่เศร้ามากนะจากดนตรี
แต่ไปแล้วจบจริงๆแล้วครั้งนี
เอาไปสังเกตว่าแบบ
้
สเกล สเกลของ เอ็ม วีเขาเป็นไม่ได้เป็นสเกลปกติเนาะ
นานมาแล้ว ผ่านไปแล้วแต่ในใจก็ดูจะยังลืมเธอให้จริงไม่ได้สักที
เป็นเอกลักษณ์ของน้อง Billkin เหมือนกันนะชอบใช้สเกล
อยู่ลำพัง
อ่าของ เอ็ม วี เป็นสเกลนี้เนาะ
แต่ตอนนี้เธอไม่เข้าอยู่ yeah. ฉันพยายามเปิดตัวเองให้เข้าใจ
ประมาณว่าเลิกกันไปแล้วแต่แบบยังตัดใจไม่ได้อย่างงี้ป่ะ
ว่ารักใครไหม ที่เธอรักเขายิ่งอยากจะลืมเท่าไร
แอบส่องอย่างนี้
ก็ยังมีแค่สองเรา
แต่เสียงน้อง Billkin นะคือแบบ
อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวดายรักแค่เพียงแต่เธอ อยากจ ไปได้ยังพร่ำเพ้อทรมานมาเธอรักเขาแล้วหมดใจ
ยังคอยแอบตามเขาอยู่อะไรอย่างนี้เนาะ
อยากจะไปก็ไปไม่ได้ ใจก็ยังก้าวก่ายแม้ไม่ได้ไม่เสียจะรั้งเธอไว้
คือยังตัดใจไม่ได้
อยากรักตัวเองให้ได้อย่างที่รักเธอก้าวออกมาเดินออกมา
เหมือนดูผ่านรูปอย่างเงี้ย
อย่าลองต่อรองกับเวลาได้อยากไขว่คว้าได้เจอหลุดพ้นแหลกและเลวดูไม่เหมือนใจของคน Hey yeah
แตะผ่านรูปงี้
ฉันพยายามเปิดตัวเองให้หัวใจได้ลองรักใครใหม่แบบที่เธอรักเขา ยิ่งอยากจะลืมเท่าไร ก็ยังมีแค่สองเรา โอ้ อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวได้รักแค่เพียงแต่เธอ อยากจะไปได้ยังพร่ำเพ้อทรมานมาเธอรักเขาแล้วหมดใจ อยากจะไปก็ไปไม่ได้
ต้องคอยติดตามผ่านรูปเนาะมีความแบบ
ใจก็ยังก้าวก่ายแม้ไม่ได้มีสิทธิ์จะรั้งเธอไว้
แฟนตาซีนิดๆเนาะ
อยากรักตัวเองให้ได้อย่างที่รักเธอ
อ่าเขามีปัญหากัน
สุดทางยังยื้อไว้ บอกเป็นในในว่ายังรักให้รู้ ต้องเฝ้าดู แม้เขาอยู่ใช่ไหม
อันนี้คือแบบ ในซีนคือแบบน้อง Billkin ไม่ได้มีตัวตนเนาะใช่ไหม
อยากจะไปได้ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวได้รักแค่เพียงแต่เธอ อยากจะไปได้ยังพร่ำเพ้อทรมานมาเธอรักเขาแล้วหมดใจ อยากจะไปก็ไปไม่ได้ใจก็ยังก้าวก่ายแม้ไม่ได้มีสิทธิ์จะรั้งเธอเอาไว้
อ๋อ
ไม่ขออะไรให้วุ่นวาย
คือผู้หญิงไม่อยากให้แบบว่า
อยากรักตัวเองให้ได้อย่างที่รักเธอ
มาคอยตามเป็นห่วงอะไรอย่างนี้เนาะ
อยากจะไปได้ไปไม่ได้ใจที่มันเดียวดายรักแค่เพียงแต่เธอ
โห ลุค Billkin ลุคนี้คือแบบดีมาก หล่อมากแต่แบบโผล่มาตอนท้าย
อยากจะไปได้ยังพร่ำเพ้อทรมานมาเธอรักเขาแล้วหมดใจ
เอ็ม วีแล้วอะ
อยากจะไปก็ไปไม่ได้ใจก็ยังก้าวก่ายแม้ไม่ได้มีสิทธิ์จะรั้งเธอเอาไว้
เพลงดีเลยอะ
ไม่ขออะไรให้วุ่นวาย อยากรักตัวเองให้ได้อย่างที่รักเธอ
มันเป็นการบอกตัวเองด้วยเนาะ อ่ะโอเคจบแล้วนะครับผมสำหรับ เอ็ม วี เพลงก้าวก่ายนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อตอนท้ายนิดนึงนะครับ อ่ะแล้วนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับการ reaction เอ็ม วี เพลงก้าวก่ายของน้อง Billkin นะครับผมเอามาพูดถึงตัวส่วนของเพลงกันก่อนละกันเนาะก็ต้องบอกว่าก็น่าจะเป็นไปตามที่คาดที่อันตอนพูดไว้ตอนเปิดคลิปเนาะว่าจากชื่อแล้วก็ดูแบบจากภาพหน้าปกอะไรใดๆเอ่ยน่าจะมาใน way เพลงช้าแหละแล้วก็น่าจะเป็นใน way เพลงเศร้าด้วยนะครับผมซึ่งพอเราได้ฟังเพลงดู เอ็ม วี ก็เป็นไปตามนั้น <laughs> เป็นตามที่คาดนะครับผมไม่ได้พลิกล็อกว่ามาซะเป็นเพลงเร็วอะไรขนาดนั้นเนาะก็แต่ว่าก็ พอฟังแล้วอาจจะเพราะตัวเพลงก่อนเนาะตัวเพลงตัวดนตรีต่างๆมันไม่ได้ให้ไปในทาง mood ที่แบบ อะดนตรีก็ไม่ได้ถึงกับช้าไปซะเลยแต่ทีเดียวแล้วก็เพลงตัวเพลงตัวการร้องอะไรต่างๆก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกได้ถึงขนาดว่าแบบโอ้เศร้าเสียใจหรือร้องไห้โฮหรือแบบ เอ่อ ดำดิ่งอะไรขนาดนั้นเนาะสำหรับเพลงนี้นะครับผมก็ยังเป็นแบบอ่ามันยังอยู่ในใน ใน part ที่จะเป็นแบบผิดหวังแหละนะครับผมก็ตามความหมายของเนื้อเพลงแล้วก็ตัว เอ็ม วี ที่เขาสื่อมาเลยก็คือแบบ อ่าเราเหมือนเลิกกันไปแล้วแต่ว่า ยังมีความรู้สึกดีๆให้เขาอยู่ยังอารมณ์ประมาณว่ายังตัดใจไม่ได้อะไรประมาณนี้เราคอยติดตามคอยดูกับความเคลื่อนไหวของเขาอะไรเงี้ยเนาะซึ่งการติดตามอะไรของเราเนี่ยอาจจะด้วยเจตนาดีหรือหวังดีอะไรเงี้ยเนาะคงไม่ได้หมายถึงแบบ ต้องแบบอยากให้เขากลับมาอยู่กับเราเหมือนเดิมหรืออะไรขนาดนั้นแต่ อารมณ์ประมาณว่ายังตัดใจไม่ได้นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าการกระทำอย่างนั้นน่ะมันก็ตรงตามชื่อเพลงอาจจะเป็นงานแบบก้าวก่ายพื้นที่ของเขาไปหน่อยอะไรเงี้ยเนาะทำให้เขารู้สึกอาจจะรู้สึกอึดอัดนะครับผมฝ่ายนู้นรู้สึกอึดอัดรวมไปถึงถ้าเกิดเขาไปมี ความสัมพันธ์ครั้งใหม่อะไรเงี้ยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เขามีปัญหาได้จากการที่เราไปก้าวก่าย อ่าชีวิตส่วนตัวของเขามากไปอะไรประมาณนี้เนาะน่าจะสื่อประมาณนั้นนะสำหรับความหมายเพลงมันก็เลยออกมาอาจจะ เป็นความเศร้าเป็นความผิดหวังแหละแต่อาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ อ่าดีฟดิ่งเศร้าร้องไห้โฮมันไม่ใช่เป็น สถานอาสถานการณ์แบบตอนเลิกกันเนาะมันเป็นแบบเลิกกันไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมก็ ต้องบอกว่ายังเป็นอยู่ใน part way part เพลงช้าเพลงเศร้าที่ยังฟังง่ายไม่ได้แบบ emotional จัดๆแบบ ฟังแล้วก็คือดำดิ่ง deep ไปขนาดนั้นสำหรับเพลงเศร้านะครับผมน้อง Billkin ก็เคยมีเพลงที่มันเศร้ากว่านี้เนาะก็ อย่างยิ้มทั้งน้ำตาอันนั้นคือแบบเศร้าเศร้ากว่าเพลงนี้อีกอะไรเงี้ยเนาะอันนี้อาจจะไม่ถึงเลเวลนั้นแต่ว่าแบบ ก็ ต้องบอกว่าเป็นเพลงช้า เพลงผิดหวังที่ ยังน่าฟังอยู่นะครับผมคือฟังแบบ ฟังได้เรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้แบบว่า ฟังแล้วแบบโหต้องอินขนาดนั้นแต่ว่ายังเป็นเพลงเพลงเศร้าที่ฟังสบายอ่ะพูดงี้ดีกว่าเนอะก็ ตัว เอ็ม วี ก็ทำออกมาอ่านว่าเขาทำออกมาสื่อสารได้ค่อนข้างตรงตามความหมายเพลงเลยอาจจะไม่ได้มีความ ซับซ้อนอะไรในการสื่อสารมากมายเนาะก็ตรงๆตามเนื้อเรื่องตามความหมายของเพลงแล้วก็แอบมีใส่แบบกิมมิคเล็กๆเป็นแบบ ความแฟนตาซีหน่อยๆเนาะคือแบบ การติดตามเขาโดยใช้แบบผ่านรูปโพลารอยด์แบบจิ้มแบบปุ๊บก็ไปในซีนนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเหมือนเป็นการ อ่ะจริงๆมันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบด้วยแหละว่าถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงเนาะก็คือเหมือนแบบเราไปตามส่องเขาตามแบบ ไอ จี Facebook อะไรเงี้ย Twitter หรือ X อะไรเงี้ยเนาะก็ คอยดูว่าคือเขาลงรูปอะไรเขาไปทำอะไรที่ไหนอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นแหละแต่ในตัว เอ็ม วี ก็แบบมีความแฟนตาซีนิดนึงแบบให้แบบจิ้มผ่านรูปแล้วไปโผล่ในซีนนั้นๆอะไรอย่างงี้เนาะก็เป็น เอ็ม วี ที่สวยนะครับผมสื่อสารค่อนข้างตรงไปตรงมาชัดเจนดีนะครับผมแล้วก็ พวกภาพอีกหนึ่งอย่างที่ที่ต้องบอกเลยว่าสวยของ เอ็ม วี ก็คือภาพ ภาพต่างๆการใช้สีการ อ่าการ setting อะไรต่างๆอันว่ามันสวยอะภาพมัน ทั้งมันจะมีซีนกลางวันหน่อยแล้วก็ซีนที่มันเป็นกลางคืนนิดนึงเลยนะคือภาพสวยตลอดเลยเนาะอันว่ามันอีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์เลยของงาน เอ็ม วี ของน้อง Billkin คือเรื่องภาพอะค่อนข้างจะมีความแบบ เออมันมีเอกลักษณ์บางอย่างที่ดูแล้วเฉดสีประมาณนี้การใช้สีสไตล์ภาพสไตล์ประมาณเนี้ยคือแบบ มักจะเห็นใน เอ็ม วี ของน้อง Billkin แล้วก็อีกหนึ่งอย่างการใช้สเกลของจอของภาพนะครับผมอันนี้คืออันดูใน YouTube เนาะก็คือสเกลของภาพมันจะไม่ได้เป็นสเกล YouTube ปกติแบบ สิบหกต่อเก้า ปกติอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นแบบมีความจัตุรัสลงมานิดนึงมีความสั้นลงมานิดนึงเนาะซึ่งก็เห็นในหลายๆ เอ็ม วี ของน้อง Billkin ที่จะใช้แบบสัดส่วนนี้ในการสื่อออกมาในทาง เอ็ม วี นะครับผมก็ โดยรวมแล้วต้องบอกว่าชอบทั้งตัว เพลงแล้วก็ตัว เอ็ม วี เออรวมผลถึงอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือของน้อง Billkin คือนี่คือชอบเซตที่แบบโผล่มาตอนที่เพลงจบแล้วอะชุดชุดที่เป็นเหมือนชุดน่าจะชุดหนังเนาะชุดสีดำๆอะที่ยืนร้องเพลงอะคือแบบโหลุคนั้นคือหล่อมากๆคือแบบไอชุดใน เอ็ม วี ที่แบบตามตามตาม ผู้หญิงไปตามซีนต่างๆอะไรอันนั้นคือแบบอาจจะแบบ ชุดแบบแต่งตัวสบายๆเนาะไม่ได้ setting อะไรมากอะไรเงี้ยแต่พอพอแบบแต่งเต็มแบบชุดดำตอนท้ายคือแบบหล่อมากอะน้อง Billkin ต้องบอกเลยว่าโห จริงๆจ้าใช้ซีนนั้นเยอะๆนิดนึงนะแบบแทรกไปใน เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยแต่อาจก็เข้าใจได้แล้วเขาอาจจะต้องการเล่าเรื่องมากกว่าอะไรประมาณนั้นเนาะอาจตอนท้ายมันเป็นเหมือนแบบ อ่าเป็นตอนซ้ำตอนรอบ หลังที่เป็นขึ้น end credit มากกว่าเนาะที่อาจจะเป็นซีนนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่โดยรวมอย่างที่บอกไปว่าชอบทั้งตัวเพลงและตัว เอ็ม วี เลยนะครับผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราต้องรอติดตามว่า คราวหน้าที่จะมีการปล่อยเพลงใหม่ออกมาของน้อง Billkin เพลงจะออกมาเป็นสไตล์ไหนนะครับผมก็ส่วนใหญ่น้อง Billkin เท่าที่เคยเกี่ยวติดตามมาก็จะมาใน way แบบค่อนข้างจะปล่อยเพลงสลับกันเนาะมาเป็นเพลงเร็วบ้างสดใสสลับกับเพลงช้าอะไรอย่างงี้เนาะก็ ถ้าให้เดาเนาะก็คราวนี้มาเป็นเพลงช้าที่ค่อนไปทางความผิดหวังแล้วคราวหน้าจะมาเป็นเพลงสดใสหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ไงต้องรอติดตามแล้วกันแล้วก็อันคิดว่าถ้าเกิด มีน้องปล่อยเพลงใหม่ออกมาก็น่าจะได้มีโอกาสหยิบกลับมาทำ reaction กันอีกนะครับผมสำหรับผลงานของน้อง Billkin นะครับผมก็ยังไงก็ประมาณนี้ละกันเนาะแล้วก็กลับมาติดตาม reaction อันได้ใหม่ในเพลงไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอ่า K-pop หรือฝั่ง T-pop นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ